พอจาก สิบสี่ ตุลาเนี่ยประชาธิปไตยเบ่งบาน คนตื่นตัว นิสิตนักศึกษาเริ่มมองเห็นความหวังของประเทศ อำนาจนิยมเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องสูญเสีย เมื่อรู้ว่าต้องสูญเสียก็ไม่ยอม ไม่ยอมก็สร้างสตอรี่ จึงเกิดการเอาตัวนิสิตนักศึกษาเนี่ยมาเป็นตัวละครเป็นปีศาจลางว่านี่คือกลุ่มคอมมิวนิสต์นะคะที่ต้องปราบเหตุการณ์ในวันนั้นมันถึงเกิดการ ปราบปรามแบบเหมือนคนเกลียดกันพอมาถึงพศนี้เหตุการณ์สำหรับตัวดิฉันเองคิดว่าคล้ายคลึงกันเราถูกรัฐประหารแล้วก็ถูกกดขี่ถูกออกกฎหมายเพื่อสืบทอดอำนาจรัฐธรรมนูญที่ลิดรอนสิทธิประชาชนนั้นสะท้อนจากผลการเลือกตั้งที่ออกมามันเหมือนเป็นการระเบิดออกมากลุ่มอำนาจนิยมเนี่ยก็ยังไม่ยอมสูญเสียอำนาจตรงนี้นะคะและวันนี้ก็มีการไปรวมกันการเปลี่ยนขั้วสลับข้างเกิดขึ้นเพื่อที่จะปราบปีศาจตัวใหม่ดิฉันว่าปัจจัยมันไม่เปลี่ยนสาเหตุยังไม่เปลี่ยนอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ขึ้นอยู่กับนักการเมืองและผู้มีอำนาจทั้งหลายจะให้มันจบอย่างไร